ก็คือผมเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งสมาธิหรอกแต่ชอบฟังพระอาจารย์ ฟังซีดีอะไรเนี่ยฟังแล้วมีสมาธิในการฟังเนี่ยถือว่ามีสติแล้ว
มีเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้นะ
ครับ
การฟังธรรมเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้เลยนะ เมื่อฟังธรรมแล้วเนี่ยให้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้เนี่ยปีติเกิดสุขเกิดจิตตั้งมั่น นะหลุดพ้นได้ เป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติด้วย นะ
ครับก็ง่ายๆก็คือแค่ฟังธรรมเอง
นะฮะดังนั้นเวลาพูดว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเราคิดว่าแค่นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า แต่ฟังธรรมก็ใช่ สัจชายะสาธยายธรรมก็ใช่ บรรลุธรรมได้ ฟังธรรมก็ได้ นะ เข้าฌาน1 2 3 4ก็ได้ คิดติดตรึกในธรรมก็ได้ ใคร่ครวญปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะใคร่ครวญแล้วเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น ใช่ไหม เนี่ย ได้ทุกหนทางเลยนะ
แล้วในแง่ของสมาธิเนี่ยในความหมายก็คือมีอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราละในแง่ ของนามธรรมให้มา